พวกเรารวมเหล่าเหล่าอุตสาหกรรมตั้งนำชาติไทยให้
อ่ะต่อไปก็จะได้เรื่องทำพิธีเนาะอ่าก็เชิญลูกหลานตันเต้าพนมมือขึ้นเลยอ่าพนมมือขึ้น อ่า มือ ติมิสิงเหสตนเกปัญจปิสนุสยัมภูมนุสสายะภูวะสตตาปสาอินทราชาภมเตวังปัญจพุทธานามามิหังสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิอิติปิโสภควาสิโรเมพุทธเต ปัญจนรเตปิสนุกัมมะเยชานังชานังตกติติสธรรมังอัตกัง มาราชาติยาสตังธรรมังนะโมธรรมังตะมะทังปกาสันโตสถาอาหะกสอนราชสีวิยะ อิมังคตมหาสมานิทุตถะกมะมะอะอุสีวังพรหมาสาหุง ปัญจมเลจิโนนโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจัง ปกาเสสิธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวัจนะโหตุเตใจยมังกลัง ยัมพุทธเสโถปริวันนยิงสุจิงสมาธิมา ต้องบัน ละน้อยละน้อยจุยิ่งจุใจจุคนคนผู้ข้าได้รำเรียนมาแต่เก่า ว่า เจนปหมออันตันเล่าเอาแก่ไทยจุงมา ในไปนา ภวัตตวัสสังวัตโยคังสาภโตสังฆสาสังโฆสังฆสาอายุวันโนสุขังปะ เรียบร้อยละเนาะอันนี้อ้าว
พวกเรารวมเหล่าเหล่าอุตสาหกรรมตั้งนำชาติไทยให้รุ่ง เรืองเราพร้อมยอมตายเพื่อชาติไทยประเทืองให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมแม้ผู้ใดไม่มีสามัคคี รักหมู่เราจะอยู่อย่างเขาไม่ได้ อุตสาหกรรมทำจริงไม่นิ่งนอนใจ ชั่วดีอย่างไร เราต้องรักกันรักกันรักกันข้าขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาผจญอุตสาหกรรม ใส่เลือดเนื้ออุตสาหกรรมยอมพลี ให้ถึงอย่างไร เราต้องรักกันรักกันรักกันข้าขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาผจญอุตสาหกรรม ใส่เลือดเนื้ออุตสาหกรรมยอมปลี ให้ถึงอย่างไร เราต้องรักกันรักกันรักกัน
สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับและท่านอาจารย์ด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะวันเป็นวันที่ดีนะครับเป็นวันบายศรีสู่ขวัญสำหรับน้องๆ 57 ทุกคนเลยนะฮะวันนี้รุ่นพี่นะฮะเป็นคอนเซปต์งานแบบว่า สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะวันนี้ วันนี้เธอมาจากไหนเนี่ยฮะ
ฉันมาจากแอฟริกา
ฉันก็ลืมไปนะว่าฉันจะมามาจากอเมซอนนะ พี่ๆรุ่น ห้าสิบหก คณะอ่าไม่ใช่คณะสิสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้านะครับขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้ ก็ยิ้มให้ทันสมัย
<laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับทางสาขาวิศวกรรมพลัง
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
ใจลอยไปถึงไหน
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ไนท์ซาฟารีสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ดูการสัตว์กินสุราเป็นอาหารนะครับสุราวันนี้เป็นอาหารทิพย์สำหรับคุณวินัยทุกคนนะฮะ
ทุกท่านครับ นี่คือเวลาที่ทุกท่านรอคอย เป็นการชกชิงชนะเลิศของนักมวยรุ่นเฮฟวีเวท ระหว่างประธานวินัยรุ่น ห้าสิบเจ็ด พบกับหัวหน้าฝ่ายโสตสวัสดิการและสถานที่ คือศึกแห่งชีวิต คือศึกแห่งศักดิ์ศรี ผมขอต้อนรับตัวแทนจากสโมสรนักศึกษา คอนโด โชโรตู คอนโดสู้เพื่อของกิน ส่วนคนนี้ครับ เขาสู้เพื่อคนรัก คนหน้าหยีบ๊อบบี้ปี้เดีย บ๊อบบี้ปี้เดีย
Baby.
ถ้าพร้อมแล้วชมการแสดงอย่างจริงจังอีกทีนะ
Sitting by my side, trying hard to hide sadness in your eyes with your gentle smile, holding on to my hand, saying that you understand why I have to go. Sitting side by side, staring at the time, watching it go by, holding on so tight. Minutes moving faster, every second matters before we say goodbye. You say that it's better this way, but I want you to say, please stay with me, stay by my side. Please don't ever go.
Standing side by side, it's time to say goodbye. Nothing left to hide as tears fall from our eyes. Far from here and walking, I hope the day is nothing but nothing without you in my life. You say that it's better this way, but I want you to say please stay, stay by my side. Please don't ever go. You keep saying that it's better this way, but I want you to say please stay, stay by my side. Please don't ever say goodbye.
ครับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะ
ขอแสดงความยินดีกับน้องใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้ก้าวมาเป็นเฟรชชี่อย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็มีอะไรนะครับให้พวกผมรับใช้ก็ยินดีเสมอนะครับแล้วก็บอกไฟว่าเมื่อวานนี้ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก นะครับสุดยอดมากขอบคุณครับ
และ และช่วงโอกาสต่อไปพวกเราขอกราบเรียนเชิญทุกท่านพบและสัมผัสกับการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานบัวบานม่วนธนา ได้ณโอกาสนี้เชิญเลยครับ ขอเสียงอินเทคหน้าตาดีหน่อยเร็ว มันก็เข้าใจเปรียบเทียบเนาะ
ก็แต่เรามาใส่ชุดเนตรนารีได้เหรอกูหันหลังเวทีกูอย่างมากว่าอู้ตากูนึกว่าเห็นจอน
เดี๋ยวก่อนมันเป็นหน้าจะได้เห็นจอนมึงนั่น
อะไร You know เห็นจอนเห็นจอน is mean อ่ะชะมดเช็ด you know
เจ้า แต่ละอย่างไหม
ภาษา มีใครที่ฟังภาษาเหนือไม่รู้เรื่องมีหรือเปล่า
โอ้ย
มีไหม
ขอขอ
กูว่าแล้วคนเมืองมดโอ้มีด้วยนะมีด้วยด้านหลังมีด้วย
ขอเสียงคล้องที่ มอนิเตอร์ อีกหน่อย
น้องมาจากที่ไหนคะ พูดเลยลูกไม่ต้องอายค่ะเรียนอีเทคห้ามอายวันหน้ามึงไปยากกลางมึงห้ามอายเลยนะ
ทำไมถึงห้ามอาย
อายอายมันจะได้ยากกลางสักคนเนาะ
อาจารย์
ชื่ออะไรคะ เออลูกไหนมา ฮะ บ้านชมพู อ๋อบ้านน้องกู กูว่าแล้ว บางครั้งกูเหมือนน่าทำเลยโดนคืนไง เก๋ๆอ่ะโอเคมีคนอีสานหรือเปล่า มีรักเขาสักทีว่าชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจก็เพราะว่าเจอผู้ชายไม่ไปไม่ไล่ให้เราจะจำคงต้องทวงตัวเองเอาเซ็งเซ็งเซ็งที่เป็นลำไม่รู้ว่าเวรกรรมเรานั้นซ้ำๆแต่ทนไม่ได้ให้มันพอกันทีที่รักมันไม่ไหวคงทำไม่อยากจะตายไม่เป็นก็ดี อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อยอารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี เอาหากันแย่มามามาเตอเตอเตอ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดีเอาหากันแย่มามามาเตอเตอเตอความรักเธอเชื่อมาเลยดีกว่า บัวบาน
พวกเรารวมเหล่าเหล่าอุตสาหกรรมตั้งนำชาติไทยให้รุ่งเรืองเราพร้อมยอมตายเพื่อชาติไทยประเทืองให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมแม้ผู้ใดไม่มีสามัคคีรักหมู่เราจะอยู่อย่างเขาไม่ได้ อุตสาหกรรมทำจริงไม่นิ่งนอนใจ ชั่วดีอย่างไร เเราต้องรักกันรักกันรักกันข้าขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาผจญอุตสาหกรรม ใส่เลือดเนื้ออุตสาหกรรมยอมพลี ให้ถึงอย่างไร เราต้องรักกันรักกันรักกันข้าขอปฏิญาณสาบานตนหากใครมาผจญอุตสาหกรรม ใส่เลือดเนื้ออุตสาหกรรมยอมพลี ให้ถึงอย่างไร เราต้องรักกันรักกันรักกัน